การหาปริมาตรรูปทรงแซนด์วิชทำอย่างไรมาดูกัน โอเคครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของโจทย์ที่ให้หาหาปริมาตรของรูปทรง A แบบนี้นะฮะ แล้วก็รูปทรง B แบบนี้นะครับอ่าว่าใครจะมากกว่ากันแล้วมากกว่ากันเท่าไหร่นะฮะมากกว่ากันเท่าไหร่ด้วยนะครับ ต่างกันเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูปริมาตรของ A ก่อนนะครับ ปริมาตรปกติแล้วเราจะหาจากกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหม แต่ตัวนี้มันเป็นรูปทรงที่นะฮะ ถ้าหน้าตัดมันไม่ใช่กว้างยาวสูงธรรมดานะฮะ มันเป็นพื้นที่อะไรครับ ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับตอนนี้งั้นเราจึงต้องใช้เปลี่ยนกว้างยาวนี้เป็นพื้นที่เท่ากัน พื้นที่หน้าตัดนะฮะพื้นที่หน้าตัด แล้วคูณกับสูงไปนะครับ โอเคไหมฮะ เดี๋ยวเราหาพื้นที่หน้าตัดนะฮะ สูตรว่าอะไรครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู หาจากหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานคือด้านนี้นะด้านคู่ขนานนะครับ ด้านคู่ขนาน รู้ได้ไงว่าด้านคู่ขนานเพราะมันตั้งฉากตรงนี้ มันตั้งฉากกันอยู่แล้วนะครับอ่ะก็เอาสี่กับเจ็ดมาบวกกัน แล้วก็คูณกับครับความสูงก็ความสูงก็คือเลขสองนี่คือหน้าตัดนะครับ แล้วจากนั้นก็คูณความลึกนะความสูงหรือความลึกก็ได้นะครับ ความลึกของเขาเนี่ยเนี่ยความลึก ลึกเข้าไปเท่าไหร่เพราะมันเท่ากันหมดเลยใช่ไหมหน้าตัดแบบนี้นะครับ คูณสิบเข้าไปนะสองตัดสองไปสี่กับเจ็ดบวกกันได้สิบเอ็ดนะฮะคูณกับสิบคำตอบคือหนึ่งร้อยสิบนะฮะรูปบาทหน่วยนะฮะโอเคไหมฮะไม่ได้บอกหน่วยอะไรมานะครับ อันนี้ได้ A มาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูปริมาตรของรูปทรง B บ้างนะฮะมาลุ้นกันนะฮะก็ยังใช้สูตรเดิมพื้นที่หน้าตัดคูณกับความลึกหรือความสูงไปนะครับโอเคนะฮะอ่าอันนี้หน้าตัดของเรานะครับคล้ายๆกับอะไรครับแซนด์วิชนะฮะมันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมสามเหลี่ยมมุมฉากธรรมดาเลยเนี่ยมุมฉากด้วยเนี่ยนะก็ใช้พื้นที่หน้าตัดเป็นสามเหลี่ยมก็หนึ่งกับสองคูณฐาน ฐานก็คือเก้าส่วนสูงคืออะไรครับคือสามไปนะแล้วก็คูณความลึกความลึกคือเลขอะไรฮะเลขเจ็ดโหไม่ลงตัวแน่เลยนะฮะก็หารสองไม่ได้นะฮะก็เอาเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมาคูณกับเจ็ดก็จะได้เป็นอะไรฮะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าทดสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ครับเป็นสิบแปดหารสองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหารสองไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหารสองก็เอาเอาสองตัดนะฮะสอง เก้า สิบแปดนะฮะแล้วก็สอง สี่นะฮะสอง สี่เป็นอะไรฮะเป็นแปดทดหนึ่งนะฮะเป็นสิบ สอง ห้าเป็นสิบก็จะประมาณนี้ครับนี่คือปริมาตรของ B งั้นสรุปว่า A นะครับ A ปริมาตรของ A จะมากกว่าปริมาตรของ B อยู่เท่าไหร่นะความต่างกันก็คือเอา หนึ่งร้อยสิบ มาลบกับ เก้าสิบสี่จุดห้า นะครับ นั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบ ห้าจุดห้า นั่นเอง โอเค